สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เป็นพระราชโอรสองค์ที่ หกสิบเก้า ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระองค์ที่เจ็ด ในสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ประสูติในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันศุกร์ขึ้นสามค่ำเดือนยี่ปีเถาะ ตรงกับวันที่หนึ่งมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ในเบื้องต้นทรงเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนราชกุมารในพระบรมมหาราชวัง พร้อมๆกับพระเชษฐาและพระอนุชารุ่นราวคราวเดียวกัน ต่อมาเสด็จประทับที่พระราชวังดุสิต ในช่วงนี้ทรงสนพระทัยในวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้น และในเวลาเดียวกันก็ได้ทรงเข้าเป็นนักเรียนพิเศษในโรงเรียนนายร้อยทหารบก จบจนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก พระชนมายุได้ สิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกอบพระราชพิธีโสกัน และพระราชทานพระสุพรรณบัตร เฉลิมพระนามเป็น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดช นเรศวรมหาราชาธิบดินทร์ จุฬาลงกรณ์นินทรวรางกูล สมบูรณ์เบญจพรสิริสวัสดิ์ ขัตติยวโรพโตสุชาติ คุณสังกาศเกตประกิจ ลักษณะวิจิตรพิสิทธบุรุษ ชนุตมรัตนพัฒนศักดิ์ อัครวรราชกุมาร กรมขุนสงขลานครินทร์ หลังจากพิธีโสกันได้หนึ่งปี ทรงบรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อทรงบรรพชาแล้ว ได้เสด็จมาประทับณวัดบวรนิเวศวิหาร และทรงลาสิกขาบทเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ทรงเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนแฮโรว์ประเทศอังกฤษเป็นเวลาปีครึ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมราชชนก ย้ายไปศึกษาวิชาการทหารบก ที่โรงเรียนนายร้อยชั้นต้นเมืองปอสดัม ประเทศเยอรมนี เป็นเวลาสองปี เมื่อทรงเรียนจบหลักสูตรแล้ว เสด็จเข้าโรงเรียนนายร้อยชั้นสูง ที่โกลสลิสเตอร์เฟลเด ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้ ห้าสิบสี่ สมเด็จพระบรมราชชนกทรงเปลี่ยนไปศึกษาวิชาการทหารเรือตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้รับพระราชทานยศเป็นนายเรือตรีแห่งราชนาวีไทยจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และทรงได้รับยศนายเรือตรีเช่นกันจากพระเจ้าไกเซอร์วิลเฮมที่สอง ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ทรงเข้าเป็นนักเรียนนายเรือตรีที่มีอายุน้อยที่สุดแห่งจักรพรรดินาวีเยอรมัน เมื่อเสด็จกลับถึงยังประเทศไทยทรงเข้ารับราชการในกองทัพเรือประจำการอยู่ในกองบังคับการและกรมวิชาการตามลำดับเป็นเวลาปีเศษ ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จึงได้เสด็จไปทรงศึกษาวิชาเตรียมแพทย์ที่โรงเรียนแพทย์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกาเป็นเวลาหนึ่งปี แล้วทรงศึกษาวิชาแพทย์ต่อที่ Harvard Medical School เมืองบอสตันอีกสองปี ทรงสำเร็จปรีคลินิกในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง จากนั้นทรงเลือกลงทะเบียนเรียนวิชาสาธารณสุขที่ School for Health Officer ซึ่งเป็นสถาบันร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดและสถาบัน เอ็ม ไอ ที ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เสด็จกลับประเทศไทยเพื่อทรงร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และระหว่างที่ทรงเสด็จกลับประเทศไทยในครั้งนี้ได้ทรงอภิเษกสมรสกับนางสาวสังวาลตลพัฒน์หรือสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณวังสระประทุมเมื่อวันที่ สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เป็นเวลาที่สมเด็จพระบรมราชชนกทรงตั้งพระทัยที่จะช่วยเหลือปรับปรุงกิจการแพทย์และพยาบาล โดยพระองค์ได้พระราชทานทุนแก่นักเรียนแพทย์สองทุน และทูลขอให้สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระราชชนนี พระราชทานทุนแก่นักศึกษาพยาบาล ซึ่งสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงได้รับการคัดเลือกให้ได้รับทุนไปศึกษาต่อด้านการพยาบาลที่สหรัฐอเมริกาด้วย สมเด็จพระบรมราชชนกทรงปฏิบัติหน้าที่แพทย์ประจำบ้านได้เพียงสามสัปดาห์ก็ต้องเสด็จกลับกรุงเทพเพื่อทรงร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระศพ สมเด็จพระราชปิตุลาบรมพงศาภิมุขเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธ์วงศ์วรเดช ก่อนเสด็จกลับเชียงใหม่พระองค์มีพระอาการประชวรทรงพระประชวรอยู่นานสี่เดือนจึงสิ้นพระชนม์ด้วยโรคฝีบิดในตับหรือตับอักเสบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ณ วังสระปทุม รวมพระชนมายุ สามสิบเจ็ด ปี แปด เดือน ยี่สิบสาม วัน ท่ามกลางความเศร้าโศกของประชาชนชาวไทยทั้งมวล ตลอดระยะเวลาที่สมเด็จพระบรมราชชนกได้ทรงทุ่มเทพระวรกายและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ด้วยการส่งแพทย์และพยาบาลไปศึกษาต่อต่างประเทศ การสร้างอาคารเรียนและหอผู้ป่วยเพื่อบรรเทาทุกข์ของราษฎรที่ป่วยไข้ รวมทั้งทรงเป็นองค์ผู้แทนรัฐบาลไทยในการเจรจากับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ให้มาช่วยเหลือปรับปรุงการแพทย์ของไทย เป็นการวางรากฐานให้การแพทย์ของไทยเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมอารยประเทศจวบถึงปัจจุบัน จนพระองค์ได้รับการถวายพระสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันและสาธารณสุขของไทย